สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza ตาม title ของคลิปเลยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือ หยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปนะคะ แต่ในครั้งนี้เป็นการหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปที่มีสาระและมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าทุกอย่างที่ไปซื้อเป็นสกินแคร์นะคะคุณผู้ชม ในช่วงนี้เบคก็ยังคงอยู่บ้านอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นแล้วเบคก็เลยดูแลตัวเองไม่ว่าจะดูแลผมดูแลผิวดูแลหน้านะคะ ดังนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ช้อปปิ้งมาในวันนี้เนี่ยก็เป็นการปรนนิบัติตัวเอง แล้วก็เป็นการดูแลตัวเองนะคะจริงๆแล้วก็แบ่งใช้กับน้องสาวด้วยเลยประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมดังนั้นแล้วมันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนหน้านี้เบสออกไปนอกบ้านไปหาพี่เต้ยที่เซ็นทรัลชิดลมก็คือแบบฉันอยากช็อปแล้วอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็แวะไปหาในรอบ 6 เดือนที่ฉันไม่ได้ออกจากบ้านนะคุณผู้ชมฉันออกจากบ้านครั้งแรกฉันก็เลยแบบว่าไหนๆก็ออกแล้วก็ซื้อมาสักนิดนึงดีกว่านะคะคุณผู้ชมดังนั้นแล้ววันนี้ก็มาเปิดถุงหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปในโหมดของสกินแคร์ hair care แล้วก็ body care นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็ใดๆก็ตามนะคะใครที่เพิ่งมาดูน้อง Snowbest เป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกด subscribe ค่ะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะที่ฉันขอเริ่มจากถุงของ Sephora นะคะเบให้เขาแบ่งเป็น2ถุงเพราะเนื่องจากว่ามันหนักและใส่ถุงเดียวฉันก็กลัวขาดกลัวพังแล้วก็เละเทะกลางทางนะคะก็เลยใส่เป็นของถุงนะคะเดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าในนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ถุงแรกเลยนะคะถุงแรกในนี้เนี่ยทุกอันนี้เป็นสกินแคร์นะเบพยายามที่จะไม่ซื้อเมคอัพมากแล้วถึงแม้เราจะชอบเมคอัพแต่ว่าที่บ้านนี่คือมันเยอะมากเลยฉันค่อนข้างที่จะใช้ไม่ทันนะคะแต่ก็ยังคงมาแต่งหน้ามารีวิวพาเพลินกันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมสิ่งแรกที่ฉันซื้อมานะคะเป็นตัวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเป็น Fluid Acid Brightening Cleanser นะคะจากแบรนด์ The Inkey List นะคะคุณผู้ชมซึ่งมาในหน้าตาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูหลอดก็จะเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้เลยนะคะซึ่งเบนอ่ะเลือกซื้อสิ่งนี้มาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเบนพยายามที่จะหาcleanser ที่เป็น cleansing gel นะคะแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงมันจะมีฟองหรือไม่มีฟองเนี่ย cleansing gel ที่เบนอยากได้นี่คือเบนอยากได้ให้มันมีฟองนิดนึงเหมือน Chanel ที่เบนเคยใช้รู้สึกว่าตัวนั้นดีแล้วตอนหลังเนี่ยก็ใช้ Good Molecules ก็รู้สึกชอบมากๆแต่ว่าเวลา Good Molecules มันต้องสั่งมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะก็มันจะใช้เวลาในการส่งนะคะเบนก็เลยไปลองหยิบตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูแล้วก็ถ้าดีไม่ดียังไงเนี่ยเบนจะมาบอกคุณผู้ชมนะคะเบนรู้สึกว่าเบนดูในเว็บไซต์แล้วก็แบบมันน่าใช้ก็เลยแบบโอเครับน้องมา1อันนะคะก็เก๋ๆนะคะเป็นในส่วนของ Fulvic Acid Brightening Cleanser นะคะคุณผู้ชม สิ่งต่อไปค่ะเป็นในตัวของโทนเนอร์นะคะ Ole Henriksen นะคะเป็นไซส์จัมโบ้เลยฉันก็ไม่เคยใช้นะอันนี้คือGlow Dark Spot Toner นะตัวนี้ไม่เคยใช้เลยแต่เคยใช้แบรนด์นี้แล้วรู้สึกว่าแบรนด์นี้โอเค ไม่ได้ดีแบบเวอร์วังเหมือน high-end แต่ว่าใช้แล้วผิวหน้าโอเค เข้ากับผิวหน้าของคนเอเชียนะคะเบคก็เลยเลือกโทนเนอร์ตัวนี้มานะคะเป็นโทนเนอร์ที่ช่วยในเรื่องของพวกจุดด่างดำพวก dark spot อะไรแบบนี้เพราะเนื่องจากว่ามันคือขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันในการใช้โทนเนอร์ที่จะเคลียร์ทุกอย่างให้หน้าของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับการบำรุงนะคะก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มายังไงก็ตามเดี๋ยวไปลองใช้ก่อนเลยเบคจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะคะอันนี้มาในประมาณ 295 ml เป็นไซส์ใหญ่สุดไซส์จัมโบ้เขามี3ไซส์ไซส์เล็กสุดไซส์190 แล้วก็นี่เป็น295 ml นะคะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,330 ประมาณนี้เบสก็จำไม่ค่อยได้เลยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะชิ้นต่อไปมาจากแบรนด์นี้ค่ะเป็นแบรนด์ PSA นะคะเบสเนี่ยเคยใช้แบรนด์นี้แล้วโอเคนะเคยใช้ตัวที่เป็นมาสก์หน้าแล้วก็ตัวใช้เคยใช้ตัวที่เป็นเซรั่มเบสประทับใจเซรั่มเขามากแล้วนี่คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับ booster เป็นเซรั่มแบบเข้มข้นนะยังไงก็ตามเดี๋ยวเบสจะลองใช้เลยเบสจะมารีวิวคุณผู้ชมดูนะคะตัวนี้คือในส่วนของ Liquid Clarity นะคะก็ไม่รู้มันช่วยในเรื่องของอะไรบ้างแต่ว่ามันน่าใช้ดีมีการบอกว่า Blemish Recovery Booster ก็อาจจะช่วยในเรื่องของสิวเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยสิวเราแบบขึ้นอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมเพราะมัน booster มันก็ไม่ต้องใช้จำนวนมากอยู่แล้วก็เลยขวดก็ไม่ได้ใหญ่ก็คือ 15 ml ไม่แน่ใจว่าเขามีไซส์อื่นไหมแต่ว่าที่ Sephora ที่เบสหยิบมาเนี่ยมีไซส์นี้ไซส์เดียวแล้วก็แบบคือฉันเห็นแล้วฉันแบบอยากลองมากเลยนะคะซึ่งขวดข้างในก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะแล้วก็ขวดก็จะเป็นขวดแก้วเซรามิกนะคะโอเก๋ไก่เก๋กู๊ดนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวลองแล้วจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชมคะจาก Sephora มี 2 ชิ้นนะคะใครที่ติดตามเบสก็รู้ว่าเบสเนี่ยชอบใช้ตัวนี้มากๆเลยนะคะนี่เป็นในส่วนของ body scrub จาก Sephora เบสเคยใช้ตัวสีฟ้าแล้วเบสชอบแล้วเบสซื้อสีชมพูมาแล้วตอนนี้เบสใช้สีชมพูอยู่เบสก็เลยซื้ออันนี้ใหม่อันหนึ่งเพราะว่าอันนี้ชอบมากๆเลยนะเป็นสครับที่มีฟองแล้วรู้สึกว่าเราไม่ต้องมันไม่เอียดเอียดต่อผิวเราอะใช้แล้วสบายผิวผิวนุ่มแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นอันนี้เบสซื้อเป็นในส่วนของ Bouquet Surprise นะคะผู้ชมก็เก๋มากๆเลยตัวนี้นะคะก็ใครที่ชอบสครับเนี่ยเบสแนะนำเป็นสครับตัวนี้ของ Sephora เลยนะคะดีมากๆนะคะผู้ชมก็ไม่น้อยหน้าดิฉันก็เลยอยากจะลองตัวนี้นะคะอีกตัวหนึ่งก็เลยหยิบมานะคะเป็นสครับเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็น new collection เป็น collection ใหม่คือที่หยิบมาเนี่ยเบนรู้สึกว่ามันน่าจะมีความเหมือนกับฮาวายอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันตั้งชื่อว่าโมโนยเหรอ โมโนอิเหรออ่านว่าอะไรคุณผู้ชมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะคะซึ่งอันนี้ก็ลองซื้อมาดูว่ามันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยใช้รุ่นนี้นะคะแต่รุ่นนี้ใช้แล้วผ่านใช้แล้วดีมากใช้สครับแพงๆมาเยอะมากแล้วสุดท้ายมาหยุดที่ Sephora ตัวนี้รู้สึกแบบฉัน love ฉันชอบฉันเก๋ไก๋มากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวเบสลองดูว่าเป็นยังไงถ้าดีไม่ดียังไงเบสจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในช่อง Snowbest Ananza นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวต่อไปมากับแบรนด์ Dior นะคะคือใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะตอนนี้ Dior ในส่วนของ Holiday Collection เนี่ยก็เริ่มเข้ามาแล้วดิฉันก็เลยแวะไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเบสขอเริ่มจากสกินแคร์ตัวแรกเลยนะคะเป็นน้องกล่องแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเป็น Capture Total Cell Energy ค่ะเป็นตัวนี้ Total Age Defining Instant Rituals นะคะคุณผู้ชมคือเบนเนี่ยเคยใช้อยู่แล้วตัวนี้เป็น Super Potent Serum นะตอนที่ไปซื้อมาจากอเมริกาเนี่ยเขาแถม sample มาเบสใช้แล้วรู้สึกว่าใช้แล้วผิวหน้าเบสเนี่ยฟื้นฟูเร็วแล้วผิวหน้าเบสกระจ่างใสและเรียบเนียนและเบสดันไปเจอเป็นแบบ box set แบบนี้คุณผู้ชมก็คือราคา 3,200 บาทนะคะ คุณจะได้เซรั่มเนี่ย 30 ml แล้วก็ได้ครีม 15 ml แล้วก็ได้ eye อีก 5 ml พร้อมกับกระเป๋านะเบสจะเปิดให้คุณผู้ชมดูว่าอันนี้เป็นอันที่แบบเบสรู้สึกว่าคุ้มมากๆแล้วตอนที่เบสไปซื้อมันเหลือเซตสุดท้ายแล้วฉันก็เลยแบบพี่เต้ยเอาเลยค่ะไม่ต้องพูดเยอะนะฮะกระเป๋าน้องก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีการปัก CD เป็นปกตินะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเบสจะเปิดข้างในคุณผู้ชมดูนะคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะคะคุณผู้ชมข้างในก็คือกระเป๋าก็คือใช้งานได้จริงแล้วก็กระเป๋าสวยมากแล้วก็โอเคมากๆเลยนะคะสำหรับกระเป๋านี่คือฉันเห็นแล้วฉันก็ให้คะแนนกระเป๋าแบบเต็มเลยอะคุณผู้ชมนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูข้างในนะก็จะมีตัวนี้ค่ะ Capture Total Super Potent Serum ตัวนี้นะคะอันนี้มาในขนาดกี่ ml อ่ะคุณผู้ชมน่าจะ 30 ml นะฮะมาในขนาด 30 ml นะฮะคุณผู้ชมก็เขียนอยู่ข้างล่างว่า 30 ml นะซึ่งอันนี้เบสใช้แล้วเบสชอบมากๆเบสก็เลยแบบโอเคดูแลตัวเองซื้อใหม่อันหนึ่งนะคะแล้วก็ได้เป็นครีม 15 ml มาก็คือใช้ได้นานมากๆแล้วแล้วก็ได้เป็น eye cream มาทดลองนะรู้สึกว่าโอเค eye cream นี่คือสิ่งสำคัญนะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเบสจะลองถ้ามันดีไม่ดียังไงเบสจะมารีวิวคุณผู้ชมฟังทั้งไลน์เลยนะคะคุณผู้ชมเพื่อความปังเพื่อความเก๋นะคะคุณผู้ชม ใครที่ติดตามเบสเนี่ยก็รู้ว่าเบสชอบน้ำหอม Miss Dior 2 ตัวนี้นะคะอันนี้ก็เป็น Rose and Rose นะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Body Oil นะคะคุณผู้ชมก็เบสได้ไปซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือ Miss Dior ค่ะเป็น Silky Body Mist นะคะเบสพี่เต้ยบอกว่าคุณคะคุณน้องเบสสามารถสเปรย์หลังจากออกจากห้องน้ำได้เลยเบสก็เลยรู้สึกว่าโอ้จัดมา1อันเพราะว่าดิฉันอาบน้ำเสร็จฉันต้องการตัวหอมสเปรย์ตัวนี้เสร็จแล้วแล้วค่อยมาตามด้วย oil ตัวนี้นะคะเบสรู้สึกว่าการบำรุงผิวอยู่บ้านทำให้ผิวหน้าผิวเราชุ่มชื้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะซึ่งอันนี้รู้สึกว่าราคาอยู่ที่ 1,950 บาทนะคะก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม <laughs> ขวดเหมือนกันฉันก็เลยว่าจะไม่แกะแล้วเดี๋ยวค่อยแกะแล้วถ่ายรูปก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็อีกอันนึงค่ะคุณผู้ชมที่ไปซื้อมานั่นก็คือเป็นDior Prestige นะคะเป็น Le Coton d'Exception นะคะคุณผู้ชมก็เป็นสำลีของ Dior นะคะคุณผู้ชมเป็นสำลีที่ Made in Japan นะคะเป็นสำลีที่มีไซส์ 60 ml คูณ 80 ml นะคะคุณผู้ชมมาในปริมาณ 100 แผ่นนะคุณผู้ชมราคาที่ 520 บาทสำลี100แผ่น520 ก็คือว่าโอเคนะเขาบอกว่าเป็นสำลีที่ใช้อยู่ในห้องนวดที่ฝรั่งเศสเราก็เลยแบบว่าความต้อง ตรงนั้นเราก็ต้องดิบมันหนึ่งนะก็เลยแบบโอเคเอาสำลีมา1กล่องแล้วกันนะคะก็ทั้งหมดนี้ก็ซื้อที่พี่เต้ยสาขาเซ็นทรัลชิดลมนะคะแน่นอนพี่เต้ยก็ฝากของมาให้เราใช้เยอะแยะมากมายนะคะก็แน่นอนพี่เต้ยก็เข้าสิงต่อนะคะก็ได้ให้เป็น Dior Prestige ตัวนี้เป็นเหมือนแบบหนังสือเรียนนะคะคุณผู้ชมฉันก็ชอบเรียนอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่พี่เต้ยให้มาในถุงนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะเป็น Capture Total ค่ะเป็นCell Energy ค่ะ High Leaf Performance Treatment Serum Lotion นะคะก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบน้ำตบซึ่งเบนเนี่ยอยากลองอยู่แล้วเดี๋ยวเบนจะลองอันนี้ดูถ้าดีเบนก็จะไปซื้อน้ำตบตัวนี้มานะคะแล้วก็ Dior Prestige ค่ะเป็นในส่วนของ อันนี้ที่เบสเคยมีอยู่แล้วนะคะ แต่เบสรู้สึกไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่ามันบีบออกยากมันแข็งมากๆ แต่พี่เต้ยบอกว่าเอาไปเถอะเพราะว่ายังไงมันก็เป็นสิ่งของเราที่เราจะต้องได้ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็น Capture Total Super Potent Serum นะคะ กับ Eye Cream ตัวเมื่อกี้ที่ไปซื้อนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเอามาลองดูว่าเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ Dior Prestige La Micro Lotion de Rose นะคะคุณผู้ชมก็เป็นตัวนี้ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นชิ้นๆแบบนี้มานะคะ ก็เป็น Super Potent Rich Cream นะคะ Rich Cream เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับเบสเวลาเบสนอนห้องแอร์เบสรู้สึกว่า Rich Cream มันช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นตลอดคืนนะคะ แล้วก็ Dior Forever ค่ะ เป็นรองพื้นนะคะ อันนี้เบสไม่น่าจะใช้ได้เดี๋ยวเบสจะให้น้องใช้เพราะว่าสีมันค่อนข้างขาวนะสำหรับเบสให้น้องใช้นะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างขาวแหละนะก็จะเป็นลักษณะหลอดๆแบบนี้นะคะ และสุดท้าย ที่เบสรู้สึกว่าเบสอยากได้มากสุดนั่นก็คือ J'adore Eau de Toilette นะคะพี่เต้ยบอกว่าตัวนี้เดี๋ยวจะ relaunch เดือนหน้า ตอนนี้เขามี Eau de Toilette อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น Eau de Toilette ตัวใหม่ที่เพิ่งออกจาก Dior นะ ก็เลยได้มาลองดูถ้าชอบยังไงก็ต้องไปโดนนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเบสจะบอกว่าจริงๆแล้วเบสไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่ว่าคือเข้าไปแล้วก็แบบทักทายพี่เต้ยอะไรแบบนี้แล้วก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่งก็เลยอยากได้นู่นอยากได้นี่จริง ๆ แล้วเบสอยากได้น้ำหอม J'adore อยู่ตัวหนึ่งที่มันจะมาเป็น gift set มี J'adore ขวดหนึ่งแล้วก็มี body oil นั้นเดี๋ยวเบสคงจะต้องซื้ออีกแน่นอนนะเพราะจริงๆเราเป็นคนชอบน้ำหอม J'adore อยู่แล้วนะคะ Miss Dior กับ J'adore นี่คือแบบเลิศมากสำหรับแบรนด์ Dior นะคะคุณผู้ชมแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือเป็นการดูแลผิวของตัวเอง เนื่องจากว่าในช่วงที่เราอยู่บ้านเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือการดูแลตัวเอง ผิวเราต้องรับการปรนนิบัติเป็นอย่างดีนะคะเมื่อเราจากบ้านผิวเราจะได้ดูสวย แล้วก็อิ่มฟูนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะว่าสิ่งที่ซื้อทั้งหมดเนี่ยส่วนมากก็คือลองแล้ว แล้วก็ส่วนมากก็คือประทับใจอยู่แล้วเหมือนเป็นการซื้อซ้ำเป็นการลองสิ่งใหม่ที่รู้อยู่แล้วว่ามันดีแล้วก็ซื้อไซส์เต็มมานะคะคุณผู้ชมก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นประมาณนี้นะคะครั้งนี้ก็พยายามซื้อน้อยลงนะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ทำไมก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ซื้อเครื่องสำอางสักพักหนึ่งดีกว่านะคะทำ makeup no buy แต่ก็มันเหมือนจะทำไม่ได้คุณผู้ชมก็ยังจะพยายามนะคะ ใช้ของที่บ้านเยอะขึ้นแล้วก็ซื้อของข้างนอกน้อยลงนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่พอมันทำไม่ได้พอเราคิดถึงสโลแกนของเรามันก็ทำไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรคะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยเพราะว่าเปลี่ยนขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมมาจนจบเราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆเอามาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งสั่นกระดิ่งไว้ แล้วก็มาเจอกันแน่นอนวันนี้โชคดี สวัสดีค่ะ